สวัสดีครับนักศึกษาครับ เรามาต่อ วิอาญาหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลัง เป็นการบรรยาย ครั้งที่หนึ่ง ตอนที่สี่นะครับ พูดถึงมาตราสองอยู่นะครับ ซึ่งเป็นมาตราที่เป็นบทวิเคราะห์ศัพท์ คราวที่แล้วเราก็พูดถึง การแจ้งความร้องทุกข์ กับคำกล่าวโทษ นะครับ คราวนี้จะข้ามมาดูวงเล็บสิบ มาตราสองวงเล็บสิบการสืบสวน กับวงเล็บสิบเอ็ดการสอบสวน นะครับ ถ้อยคำมันก็ต่างกันอยู่แล้ว ความหมาย ก็ต่างกัน ถ้าเราดูนะครับ การสืบสวน หมายความถึงการแสวงหาข้อเท็จจริง และหลักฐานซึ่งพนักงานฝ่ายปกครอง หรือตำรวจได้ปฏิบัติไปตามอำนาจและหน้าที่ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน และเพื่อที่จะทราบรายละเอียดแห่งความผิด ฉะนั้นคำว่าสืบสวนนี่ก็คือเป็นเรื่องทั่วๆไป เป็น หน้าที่ของ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ก็คือว่าเพื่อจะให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อยก็ ไปสืบสวนดูว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นไหมอะไรเนี่ย จะมีการกระทำความผิด ทางอาญาเกิดขึ้นอย่างไรเนี่ย ก็เป็นหน้าที่โดยทั่วๆไป แต่ถ้ามีคำว่าสอบสวน สอบสวนนะครับวงเล็บสิบเอ็ดอันนี้ความหมายจะต่างไปเยอะเลย เราดูนะครับ การสอบสวน หมายความถึงการ รวบรวมพยานหลักฐาน และการดำเนินการทั้งหลายอื่นตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ทำไปเกี่ยวกับความผิดที่กล่าวหา เพื่อที่จะทราบข้อเท็จจริง หรือพิสูจน์ความผิดและเพื่อจะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้องลงโทษ อันนี้หนักมีน้ำหนักมากขึ้น สอบสวนนี่ก็คือการ บรรทัดแรกจะเห็นได้เลยก็คือการ รวบรวมพยานหลักฐาน ไม่ใช่ไปดูไปทั่วๆไปว่า มีข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นจะ เกิดความไม่สงบเรียบร้อย หรือไม่ นั่นสืบสวน แต่ถ้าสอบสวนนี่ก็คือว่า รวบรวมพยานหลักฐานมาแล้ว เพื่ออันสุดท้ายก็คือ เพื่อจะเอาตัวผู้กระทำความผิด มาฟ้อง ลงโทษ เห็นไหมน้ำหนักมันก็จะมากกว่ากัน รวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อ เอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงมาฟ้องลงโทษ นะ รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะได้รู้ว่าเออมันมีข้อเท็จจริงอะไรบ้างแล้วก็ จะได้พิสูจน์ความผิด นะ ฉะนั้น การสืบสวนนี่ น้ำหนักเยอะกว่า นะครับ น้ำหนักมากเพราะว่า เป็นการรวบรวมพยานหมายว่าอาจจะมีคนมาแจ้งความร้องทุกข์ก็ ไปรวบรวมพยานหลักฐานมาเพื่อจะได้ จับตัวผู้กระทำความผิด มาฟ้องลงโทษ นะครับ แต่เวลาเราอ่าน หนังสือพิมพ์หรือฟัง คนพูดทั่วๆไปก็ใช้คำว่าสืบสวนสอบสวนคือรวมๆกันไป แต่ความจริงมันต่างกัน สืบสวนนี่ก็คือหน้าที่ที่ไปดูว่าข้อเท็จจริงมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในบ้านในเมือง นะครับ เพื่อจะได้รักษาความสงบเรียบร้อย นะครับ ส่วนสอบสวนนั่น หนัก รวบรวมพยานหลักฐานมาเพื่อจะ พิสูจน์ ข้อเท็จจริงว่า จะได้จับตัวผู้กระทำความผิดมาฟ้อง นะครับอันนี้ เอาละเราก็ผ่านไปนะเดี๋ยวถึง ข้อความหรือมีฎีกาที่เกี่ยวข้องที่สำคัญก็จะได้พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ที่ ดูอีกนิดหนึ่งก็คงจะเกือบหมดแล้วล่ะนะครับ การไต่สวนมูลฟ้อง การไต่สวนมูลฟ้องนี่เราจะ ได้ยินบ่อยใน ท่านในตอนที่ ราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องเอง ไต่สวนมูลฟ้อง ก็คือการที่ ราษฎรที่ฟ้องเนี่ยต้องนำพยานหลักฐานมา ให้ศาลทำการไต่สวน ว่าที่มาฟ้องเขาเนี่ยมาฟ้องผู้ต้องหาหรือฟ้องผู้ว่ามีผู้กระทำความผิดเนี่ย มันมีมูลไหม นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไป ก็จะเจออีกบ่อยๆเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ข้ามไปก่อนนะครับ การไต่สวนมูลฟ้อง หมายถึงกระบวนไต่สวนของศาล เพื่อวินิจฉัยถึงมูลคดี ซึ่งจำเลยต้องหาก็คือดูว่ามันมีมูลหรือไม่มีมูล นะครับ การไต่สวนมูลฟ้อง อีกอันหนึ่ง ที่ละโหฐาน ที่ละโหฐาน ก็ให้ความหมายตรงดีนะฮะบอกว่า หมายถึงที่ต่างๆ ซึ่งมิใช่สาธารณสถาน ดังที่บัญญัติไว้ในกฎหมายลักษณะอาญา คือถ้าเป็นที่สาธารณะนี่ใครก็เข้าไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่ละโหฐานนี่ก็เป็นที่เรื่องเหมือนกับส่วนตัวละ ก็ให้ความหมายง่ายๆว่าที่ละโหฐาน หมายถึงที่ต่างๆ ซึ่งมิใช่ที่สาธารณสถาน ไอ้เรื่องที่คำว่าที่ละโหฐานเนี่ยมันจะเราจะไปเจอตอนการออกหมายจับออกหมายค้นอะไรนั่นนะ จะเจอตอนนั้น ก็จะมีความเคร่งครัดขึ้นเพราะว่ามันเป็นที่ส่วนตัวเป็นที่ละโหฐานนะครับ แต่นี้เรามาดูที่เขาบอกว่า หมายถึงที่ซึ่งมิใช่สาธารณะ <coughs> ตามกฎหมายอาญา เราลองดูกฎหมายอาญาสักนิดหนึ่งก็ได้นะ ในกฎหมายอาญาเนี่ย ก็ให้คำวิเคราะห์ศัพท์คำว่าสาธารณสถานไว้ว่า หมายความว่าสถานที่ใดๆ ซึ่งประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ ก็คือทางสาธารณะที่สาธารณะ ประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ <coughs> ก็จะต่างจากที่ละโหฐานนะครับอันนี้เราก็เทียบเคียงกัน อันนี้ไม่ใช่กฎหมายเขาวิเคราะห์ศัพท์ไว้ให้มันโกโก้นะฮะ มันก็จะมีความผิดกระทำความผิดในที่สาธารณะ ตรงนี้เป็นที่สาธารณะไหมเข้าไปได้ไหมอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการโต้เถียงว่าอย่างเงี้ย เป็นที่ละโหฐานหรือเป็นที่สาธารณะนะครับ ถ้าตรงนั้นเป็นที่ซึ่งประชาชนชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ ก็ถือว่าเป็นที่เป็นสาธารณสถานนะครับ นะครับอันนี้เราจะคงต้องเจอในตัวบทอีกต่อไปครับเอาละก็นะครับ การสืบสวนการสอบสวน การไต่สวนมูลฟ้อง ที่ละโหฐาน ที่สาธารณสถานนะครับอันนี้เราต้องทำความเข้าใจ เวลาเราไปดูกฎหมายในเรื่องกฎหมายอาญามันจะมีโทษ มีลักษณะบังคับแตกต่างกัน ทีนี้เรามาดูคำว่าอีกคำหนึ่งโจทก์ ซึ่งความจริง เราก็เข้าใจแล้วโจทก์หมายถึงใครนะครับ แต่ก็ยังให้ความหมายไว้วิเคราะห์ศัพท์อยู่ในวงเล็บ สิบสี่ บอกว่า โจทก์ หมายถึงพนักงานอัยการ หรือผู้เสียหาย นี่เห็นไหมอัยการหรือผู้เสียหาย ซึ่งฟ้องคดีอาญาต่อศาล หรือทั้งคู่ในเมื่อพนักงานอัยการและผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วมกัน อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นโจทก์ร่วม คนหนึ่งฟ้องอีกคนหนึ่งขอเป็นโจทก์ร่วม แต่ก็แล้วแต่ว่าศาลจะอนุญาตไม่อนุญาตนะตามกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นโจทก์เหมือนกัน ทีนี้อีกคำหนึ่งที่เราเคยพูดไปแล้ว ที่ก่อนนี้เราเคยพูดคำว่า คำคู่ความ นะครับ นะครับ คราวนี้มันมีคำว่า ไม่มีคำว่าคำ มีคำว่าคู่ความเฉยๆ คู่ความ ก็หมายถึงโจทก์ฝ่ายหนึ่งและจำเลยอีกฝ่ายหนึ่ง คือเวลาเราจะพูดถึงโจทก์และจำเลยเราก็อาจจะใช้คำว่าคู่ความไปเลย ก็หมายถึงโจทก์จำเลยนั่นเอง นะครับ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ หมายความถึงเจ้าพนักงาน ซึ่งกฎหมายให้มีอำนาจและหน้าที่ รักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน ให้รวมทั้งพัสดี เจ้าพนักงานกรมสรรพสามิต กรมศุลกากร กรมเจ้าท่า พนักงานตรวจคนเข้าเมือง และ เจ้าพนักงานอื่นๆในทำนอง ในเมื่อทำการ อันเกี่ยวกับการจับกุมปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย ซึ่งตนมีหน้าที่ต้องจับกุมหรือปราบปรามนะครับ อันนี้ก็ ขยายความออกไปเยอะ ใน ตัว ศัพท์จริงๆบอกว่าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ซึ่งความจริงก็ถ้าจะตีความแค่นี้มันก็จะหมายถึงนายอำเภอ ผู้ว่าหรือว่าตำรวจ แต่ในนี้ก็จะให้หมายความรวมออกไปอีกเยอะเลยนะ เจ้าพนักงานกรมสรรพสามิต กรมศุลกากร กรมเจ้าท่าอะไรต่างๆ ถ้าเขามีหน้าที่จับกุมและปราบปราม ก็ถือว่าเป็น พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเหมือนกันนะครับ เอาละอันนั้นก็พอผ่านไป ทีนี้อีกอันหนึ่งซึ่งเราจะเจอในตัวบทเขาก็เลยให้คำ วิเคราะห์ศัพท์ไว้เลย อย่างเช่น พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ หมายถึงใครบ้าง ก็ไล่มาตั้งแต่ปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดนายอำเภอ อธิบดีกรมตำรวจรองอธิบดีกรมตำรวจ จนกระทั่งถึงยศต่ำสุดก็คือ ร้อยตำรวจตรี ซึ่ง เป็นหัวหน้ากิ่ง สถานีตำรวจ เป็นตำรวจตรีเป็นเป็นร้อยตำรวจตรีแต่ว่าต้องมีตำแหน่งด้วยนะคือเป็นหัวหน้า หัวหน้ากิ่งสถานี สถานีตำรวจเราก็คงไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับสถานีกิ่งนี่หมายความว่าไง หัวหน้าสถานีตำรวจคือถ้าเป็นสถานีตำรวจนี่ก็อาจจะเป็นอำเภอ นะครับ อำเภอนั่นอำเภอนี่ สถานีตำรวจอำเภอ สถานีตำรวจภูธรอำเภอ ก็อยู่ในอำเภอ แต่ว่า ส่วนราชการเนี่ยบางทีเขาก็แยกไปยังไม่ยังไม่ใหญ่พอที่จะเป็นเป็นอำเภอ เป็นแค่กิ่งอำเภออย่างเงี้ย ก็คือยัง พลเมืองก็ดีหรือพื้นที่อะไรก็ดี ยังไม่ได้ยกขึ้นเป็นอำเภอไม่ยกยังไม่ได้ยกเป็นที่ว่าการอำเภอ เป็นแค่กิ่งอำเภอเนี่ย ก็อาจจะมีสถานีตำรวจอยู่ที่นั่น ก็เรียกว่า หัวหน้ากิ่งสถานีตำรวจ ถ้า หัวหน้า กิ่งสถานีตำรวจถ้าเป็น ยศตั้งแต่ร้อยตรีขึ้นไปหรือเทียบเท่าก็ ถือว่าเป็น พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะอันนี้เราก็อ่าน ผ่านๆไปก็ได้ไม่ไม่ต้องไปจำอะไรนะครับ ให้เรารู้ว่าใครเป็นใคร ก็เกือบหมดแล้วนะครับ สิ่งของหมายถึงสังหาริมทรัพย์ ซึ่งอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีอาญาได้ ให้รวมทั้งจดหมาย โทรเลขและเอกสารอื่นๆ เอาละก็พอเข้าใจ ถ้อยคำสำนวน หมายถึงหนังสือใดที่ศาลจดเป็นหลักฐานแห่งรายละเอียด ทั้งหลายในการดำเนินคดีอาญาในศาลนั้น บันทึก หมายความถึงหนังสือใดที่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจดไว้เป็นหลักฐานในการสอบสวนคดีอาญา รวมทั้งบันทึกคำร้องทุกข์และคำกล่าวโทษ ควบคุม หมายถึงการควบคุมหรือกักขังผู้ถูกจับ นะครับ โดยพนักงานฝ่ายปกครองตำรวจ ขัง หมายถึงการกักขังจำเลยหรือผู้ต้องหาโดยศาล เอาละครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเรื่องวิเคราะห์ศัพท์ ก็ถือว่ามีความสำคัญ อย่างน้อย เราก็ต้องดูอันนี้นะที่ที่อาจารย์เห็น ก็คือคำว่าผู้เสียหาย หมายถึงใครนะอยู่ในวงเล็บสี่ อันนี้จะมีปัญหาใน มี การต่อสู้คดีกันใน ชั้นศาลชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเยอะ วงเล็บสี่ นะครับผู้เสียหาย แล้วก็การร้องทุกข์การกล่าวโทษต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อในวิเคราะห์ศัพท์ที่อยากจะเน้นอีกอันหนึ่งก็คืออย่างคำว่าผู้ต้องหา ในวงเล็บสอง แล้ววงเล็บสามจำเลย อันนี้เราก็อาจจะสงสัยเอ๊ะมันมันไม่ใช่คนเดียวกันเหรอ ก็คือคนร้ายอ่ะคนที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญา ทำไมต้องแยกเป็นผู้ต้องหา ทำไมต้องแยกเป็นจำเลย ก็ต่างกันอันนี้เราต้องต้องรู้เหมือนกัน คือถ้าเป็นว่าผู้ต้องหาเนี่ย มาตราสองวงเล็บสองนี่นะครับ ผู้ต้องหาหมายความถึงบุคคล ผู้ถูกหาว่าได้กระทำความผิด แต่ยังไม่ได้ถูกฟ้องต่อศาล อันนี้เรียกว่าผู้ต้องหา ฉะนั้นเวลามี คนกระทำความผิดเกิดขึ้นแล้วตำรวจไปจับ นะครับอันนี้ ถ้าอยู่ในชั้นตำรวจเขาเรียกว่าผู้ต้องหา เพราะยังไม่ได้ถูกฟ้องต่อศาล นะเป็นผู้ต้องหา แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ พนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยทำสำนวนไปถึงอัยการอัยการสั่งฟ้อง แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ย ไปฟ้องศาล บุคคลนั้นจากคำว่าผู้ต้องหา ก็จะเรียกว่าจำเลย เราดูความหมายในวงเล็บสาม มาตราสองวงเล็บสามคำว่าจำเลย หมายความถึงบุคคลซึ่งถูกฟ้องยังศาลแล้วเห็นไหมแสดงว่าเอาตัวไปฟ้องที่ศาลแล้ว ก็เปลี่ยนจากแทนที่จะเรียกว่าผู้ต้องหาก็ไม่ละ เรียกว่าจำเลย นะ บุคคลซึ่งถูกฟ้องยังศาลแล้ว โดยข้อหาว่าได้กระทำความผิดอันนี้ก็เหมือนกันก็ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด ส่วนจะผิดไม่ผิดก็ ต้องมีคำพิพากษาซะก่อน นะครับ ฉะนั้นผู้ต้องหาก็ดี จำเลยก็ดีเนี่ยมันก็คนเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่า จะเรียกในชั้นไหนถ้าในชั้นตำรวจเราก็เรียกว่าผู้ต้องหา ถ้าไปถึงชั้นศาล ก็เรียกว่าจำเลย นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็เป็น บทวิเคราะห์ศัพท์ที่นักศึกษาต้อง ต้องดู ดูแล้วเพื่อจะทำความเข้าใจกับที่อาจารย์พูดนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ เรากำลังพูดถึง ขบวนการ ก่อนฟ้องนะ ก็ ก็มี ก็เลย พูดไปถึง มาตราสองบทวิเคราะห์ศัพท์ คือการสอบสวน การสืบสวน สืบสวนก่อนนะ แล้วมาสอบสวน ทีนี้ เมื่อ สอบสวนก็คือการรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ส่วนมากก็จะตำรวจนั่นแหละนะ ปัจจุบันเราพูดถึงตำรวจกันแล้วกัน ก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน จับผู้ต้องหาได้ไหมนะ ก็จะเริ่ม รวบรวมแล้วทำความเห็นแล้วนะครับ ทีนี้การจะส่งไปฟ้องศาลหรือไม่เนี่ย ตำรวจไม่มีอำนาจไปสั่ง นะครับ เพียงแต่เขาเรียกว่า เสนอความเห็น หลังจากตำรวจไปรวบรวมพยานหลักฐานเรียบร้อยนะว่า คนนี้ เป็นผู้กระทำความผิดก็ จับกุมมา ก็เป็นผู้ต้องหา นะครับ เป็นผู้ต้องหา แล้วจะให้ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่าง สอบสวนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เรียกว่ารวบรวมพยานหลักฐานได้ ได้ตัวคน ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดไปแล้ว เรียกว่าผู้ต้องหาเนี่ย พนักงานสอบสวนก็จะ ทำความเห็นเสนอ พนักงานอัยการ พอรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จก็ต้องรวบต้องทำความเห็นว่าเห็นควรสั่งฟ้อง เสนอให้อัยการพิจารณา หรือว่าไม่สั่งฟ้องอะไรก็ว่าไป นะครับ จากนั้นก็สำนวนนี้ก็จะไปถึงอัยการ ผู้ต้องหาก็ไปถึงอัยการ อัยการก็ตรวจ สำนวนการสอบสวนที่พนักงานสอบสวนเขารวบรวมพยานหลักฐานไว้ทั้งหมด แล้วพนักงานอัยการก็จะมีคำสั่ง นะครับ เขาเรียกว่า สั่งคดี สั่งคดี อันนี้ก็เป็นอำนาจอิสระของอัยการนะครับ ที่ ดูสำนวนที่ที่พนักงานสอบสวนก็ส่งมาแล้วจะสั่งว่ายังไง ซึ่งอำนาจของพนักงานอัยการก็จะมีได้ถึงว่า เช่น สั่งไม่ฟ้อง ดูแล้วพยานหลักฐานอ่อนนะ ไม่ใช่ผู้ต้องหาเนี่ยทำความผิด หรือว่าไม่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น ไม่เข้าองค์ประกอบ ก็มีอำนาจสั่งไม่ฟ้องนะครับ นั่นอันหนึ่ง หรือพนักงานอัยการดูสำนวนการสอบสวนแล้วเห็นว่า เออ พยานหลักฐานแน่นหนา เข้าองค์ประกอบกระทำความผิดแล้ว ก็สั่งฟ้อง อันนี้ก็เป็นดุลพินิจของอัยการนะครับ ภายใต้พยานหลักฐานต่างๆนะครับ หรืออีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นอำนาจของพนักงานอัยการก็คือ สั่งสอบสวนเพิ่มเติมก็ได้ หมายถึงดูพนักดูสำนวนแล้วยังน่าจะขาดจุดนั้น ขาดจุดนี้ ขาดหลักฐานตรงนั้นนะ ไปสอบเพิ่มเติมได้ไหมนะ ไม่ได้ไหม สั่งให้ไปสอบเพิ่มเติม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ว่าไป พนักงานสอบสวนก็ต้องเอาสำนวนมาแล้วก็ไปสอบสวนเพิ่มเติม แล้วก็เสนอขึ้นไปใหม่ เอาละ สมมุติว่าคดีนั้น สำนวนนั้น พนักงานอัยการดูแล้วเห็นว่าสั่งควรสั่งฟ้อง เห็น เห็นว่าต้องสั่งฟ้องแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการที่จะต้องร่างคำฟ้องละ เนี่ยต้องใช้ความรู้ทางกฎหมาย ร่างเป็นคำฟ้องมาให้เข้ากับหลักเกณฑ์ที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมาย วิธีประมวลความอาญาเรา น่าจะเป็นมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อันนี้ก็พูดเลยไปนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เนี่ยก็เป็นหน้าที่อันหนัก อ่า เป็นภารกิจที่ต้องรับผิดชอบ ก็คืออัยการสั่งฟ้องก็จะต้องบรรยายฟ้อง ก็ต้องเริ่ม เริ่มร่างฟ้องละ ร่างฟ้องให้เข้าหลักเกณฑ์ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นักศึกษาลองดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ คือจะได้เห็นภาพ เห็นภาพกว้างๆ เห็นภาพตั้งแต่ตำรวจมาอัยการ อัยการเพราะว่าเห็นว่าควรสั่งฟ้องก็ร่างคำฟ้องแล้ว ร่างคำฟ้องที่จะจะร่างยังไง กฎหมายก็เขียนไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ฟ้องต้องทำเป็นหนังสือ ชื่อศาลวันเดือนปี คดีระหว่างผู้ใดโจทก์ผู้ใดจำเลย ฐานความผิด ตำแหน่งอัยการ ชื่อจำเลย นะ เอาย่อๆ ในคำฟ้องต้องปรากฏอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือในวงเล็บห้าของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็คือว่า คำฟ้องต้องบรรยายการกระทำทั้งหลาย ที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำผิดข้อเท็จจริงรายละเอียดที่เกี่ยวกับ เวลาและสถานที่ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆอีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องพอสมควรเท่าที่จะให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดี คือทั้งหมดมีอยู่เจ็ด อนุมาตราที่จะต้องอยู่ในร่างคำฟ้องของ โจทก์เนี่ย ซึ่งในที่นี้ก็คืออัยการ ที่สำคัญที่สุดก็คือวงเล็บห้า คือต้องบรรยายด้วยว่าเหตุมันเกิดเมื่อไหร่ มีพฤติการยังไงทำอะไร จำเลยไปทำอย่างไรมีอะไรบ้าง วันเวลา แล้วที่ไหนสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องอาจจะหมายถึงผู้เสียหายที่ถูกขโมย รถจักรยานหรือว่า ถูกทำร้ายอะไรเงี้ยผู้เสียหายหรือบุคคลอื่นหรือใครรู้เห็น ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับพฤติการที่อ้างว่า จำเลยกระทำความผิด เพื่อให้ จำเลยเขาเข้าใจได้ว่าอ๋อ เขาถูกฟ้องข้อหานี้โดยมีพฤติการอย่างนี้เมื่อวันที่เท่านั้นเท่านี้ อะไรอย่างนี้เขาจะได้ต่อสู้คดีได้ นะ อันนี้ก็เป็น เหมือนกับกล่าวหานั่นเอง กล่าวหาคุณทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เมื่อวันที่เท่านั้นสถานที่ตรงนี้อำเภอนั้นตำบลนี้ จังหวัด คุณทำอะไรบ้างที่มันเข้าองค์ประกอบความผิดฐาน ลักทรัพย์ชิงทรัพย์หรืออะไรยักยอกอะไรก็ว่าไป บรรยาย เพื่อให้จำเลยเขาอ่านแล้วเขาเข้าใจ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของโจทก์ หรือพนักงานอัยการ นะครับ แล้วก็เสนอศาลไปพร้อมกับตัวผู้ต้องหานำไปศาล ผู้ต้องหาก็กลายเป็นจำเลยแล้ว นะครับ ก็เหมือนอย่างเมื่อเร็วๆนี้อย่าง มีอดีตนายกถูกฟ้อง ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็ พนักงานสอบสวนก็สอบสวนเรียบร้อยแล้วส่งอัยการอัยการก็สั่งฟ้องสั่งฟ้องก็ต้องนำตัวไปศาล ก็จากผู้ต้องหาก็กลายเป็นจำเลย แต่นี้ถ้าเป็นจำเลยไม่ขอถ้าไม่ขอประกันตัวไม่ขอปล่อยตัวชั่วคราวก็ติดคุกเลย แต่นี้คดีนั้นก็ ขอประกันตัว ศาลอนุญาตอนุญาตก็ปล่อยตัวชั่วคราว ก็ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสืบพยาน ก็ไปปลายเดือนนี้ก็จะเริ่มละเริ่มกระบวนการ นะครับก็แบบเดียวกันนะครับทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้หมด ในกรณีถ้าเป็นคดีอาญานะครับ เอาละ ทีนี้ นี่คือ เริ่มฟ้องเลยนะฟ้องไปที่ศาลมีตัวผู้ต้องหาก็กลายเป็นจำเลยก็เริ่มจะเริ่มแล้ว ทีนี้ ขบวนการหลังจากนี้ก็คือ ขบวนการ หลังจากฟ้องคดีมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไว้เราไว้ตอนหน้าตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ